อืม
บังแสงบ่
เย้ค่ะ
เบ ย ตอนเช้านะ อุ้ยเบิ่งได้ล่ะ
เสียง
ฝนที่ฝนก็มีเด้อ ฝน เอาแพ้วโกนแพ้วโกน
เสียมกับเสียมหักบานนี่
เสีย จิ้มให้ปวกเยอะนั่นเสียมหัก หักบัว
เอียงขายาววะ
อุ้ยเบิ่งได้ล่ะขาแม่ แพ้มันได้หอดขาเด้อแพ้อย่าเพิ่งถอน คนสะก่อน
มีโจ๊กจังสีน้ำ
พูดน่ะอุ้ย สวยงามมาก
ยืดไปค่ะ
พี่น่ะเด้อเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ แมนบัดเด้อนี่ พอทีเดียว ครั้งแรกครั้งแรกของฉัน
หมานตัวนี้มากมันนี่นะ
เออ
นึกว่าเป็นเพิ่นเว้าเล่น
เฮ้ย
เห็น
หักเลย
ก็ก็บ่ได้ว่ามันสิหลายเนาะแห่งขวดแห่งพ่อเนาะ
เตรียม หักใหม่
โอ้ยเพียคือขาบ่ได้ขามัน
บ่ หักใหม่มันอยู่นี่
พี่ได้นี่ดอกหนึ่งพี่เด้อ
พูดตั้มพูดพูดลงจังสิเอามือลูกพูด
นี่ดอกหนึ่ง
พี่แม่นเบิดได้นี่เพียว
เลิกอยู่เด่นน้องก้น
พี่เด้พี่เด้ เอาก้นลงไปอีก
งานบ่ขึ้นแล้ว ติดหักใหม่หักหนึ่ง
เห็นไหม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 เนี่ย ซันโซโลสิเดป้าดสอดกันอยู่พุ่นอ่ะพุ่นอ่ะ พุ่น พุ่นมันมีอีกบ่นี่ นี่เด้อเฉพาะแล้วเนาะเขาจะเอาแบบว่า กลจนมันเป็นสาร
อืมเพื่อว่ามันจังสีได้
เออ
การเขาจับงัดเลยมันได้อยู่แต่ขามันสั่น
<laughs>
ก็ออกก็คือวันนี้เป็นหัก
พี่มาพี่มางัดทั้งพี่ อุ้ยพุ่นเด้อพุ่นเด้อกองอยู่พุ่นเด้อ มือ มวนข้างเป็นมอ
<laughs> มวนมวนมวนก็จนเสียมหักเลยค่ะ
เออ
นี่หักเงาจะมาตื่น
เออแม่นอันนี้สุดแท้
เอาไปเลย
มีบ่
นี่ดอกนี่สองดอกได้นี่
สามเลย
เออ ตอนแรกบ่เห็นนั่น
อยู่ทางคุณก็มีได้เพียว นี่ทางนี้
ทั้งเห็นเอ้า
เออ
มาเห็น
เดี๋ยวเราจะเอาเอาคอยเอามือกวด นี่เว้นบ่ตุกตากวดไปทางคุณอยู่นะ
โอ้ยหมดอันนี้แตกแล้ว หมดจำ
ว่ามันพอแต่อยู่บ่หันล่ะ
นี่
แม่นสะบ่
มีสองอุ้มมันติ อุ้มนั่นอุ้มนี่
เอ้า
แม่นบ่ ว่ามันมี
นี่
มันโมเมน
สามดอก
โอ้น้ำ
สวยไหมล่ะคะดูสิ ด ออมแอมออมแอมแท่นี้บ่มีอีกบ่เนาะ
ขี้เก่าได้นี่
เออ
ตัวนี้อย่างว่าไม่ต้องอุ้มขนาด เด้อไปเอาเตรียมกลับบ้านไอ้ตุก เตรียมกลับบ้าน
เอาเครื่องนึงอะเหรออีกเครื่องนึงถิ่มไว้นี่
ให้คนหัวจังเฮ็ดปวก
เออ
ครับ
เอ๊ะว่าไงสิขาหางขา
อันที่ใต้ดินเขาเจ้า พอจังสิแล้วเขาเจ้าก้นก้นก้นลงไปเนาะ
มันตกเมื่อคืนมันตรงมั้ง
เงินบ่
มีน้ำนั่นล่ะอุ้มนั่นล่ะ เบิด
เอาปิดเถิน เอาเอามา
เอาบอเอามาพี่ก่อนแล้วเนาะเอาไปรวมกันสักก่อนแล้วเนาะ
ลงแกล้งๆคน
อันนี้เอาไปเอาไปหันละไปพุ่นก็ได้
เออไปไป
อ่ะอ่ะ นี่เขาได้ยักขีดเนาะ แปดขีด
เอาไปตั้งมาน้ำ
ตายแล้ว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  เกิดมาก็บ่เคยพอบันนี้เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ครั้งแรกของฉัน ไปแล้ว